ห่านผูห่านแม่อ้ายหนึ่งว่า
สวัสดีค่ะพี่น้องพากันตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็ขายขำเลยเนาะดีค่ะดีค่ะ
ห้าม <coughs> ห้ามเสียนนั่น ห้ามเสียนออกดังนี่ที่มันบ่เป็นอยู่ <laughs>
เออ หัวไม่ทานแล้ว
เมื่อคืนนี่ก็คลิปเหี่ยวหยอดแล้วนะ
อันนี้ โอ้ อันนี้มาขายทานเนาะ ทานเด้อทาน ผู้นี้เข้าใจว่าขายห่าน
อืม
ห่านเป็นโตหั่น ห่านผงห่านแม่เนาะ
อีกแล้ว
มาโธ่ มาเรียนแบบกูติเตะปากมันก็น่าโดดมาสิเตะปากเขา โอ้ยซั่นได้มาเห็นดังเขามือ โอ้ยขอโทษเด้อบักหัวใจเว้ยบักหัวใจเว้ยหัวอกเดียวกันเนาะเฮา
บ่หัวใจ
ดังมือคือกัน สิมาตีเขาหั่นล่ะเลยมาเห็นดังเขาโอ้ยขอโทษเด้อบ่ได้ตั้งใจ ว่ามันมาเลียนแบบ
วันนั้นโซนดอก
ว่ามันมาเลียนแบบ หัวอกเดียวกันเนาะเฮาขอโทษเด้อ
เออ
มาพ้อเขาดังแม่คือเจ้าของหั่นนะว่าเขาเลียนแบบเจ้าของ มาเบิ่งน่ะมันบ่แม่น
แม่พี่ลี
มันแมบอีหลี
เออ
มันแบบอีหลี
มันเป็นนิทานมาบอก
บัดนี้อ้ายหนึ่ง
เดี๋ยวสกจับ
อ้ายหนึ่งก็มาขายถ่านคือกันแต่กี้บ้านแม่มันเป็นร้านค้า มาขายถ่านแต่ว่าเราสิเป็นปานอยู่นี่แหม
ลูกชิ้นทอด
เราสิเป็นปานอยู่นี่
ค่ะ
เป็นปานคือจั่งอันถ่านมันเข้าไปแล้วมันเป็นซอเข้าไปคือจั่งคนจกถ่านแล้วเป็นถ่านเป็นอันถ่านติดดังจั่งซี้แหม
อืม
โอ้ยซั่นแม่ก็ว่าพ่อใหญ่เช็ดออกในดังเจ้าหั่น
สิสดกับบ่กล้าสดเด้อ
พ่อใหญ่ซั่น
อย่าหลอกดัง
เช็ดออกในดังเจ้าย้านแต่คนบ่ฮู้จักว่าเจ้าของขายถ่านว่าซั่นแม่น่ะว่าอีหลีแต่ว่าที่จริงดังเราน่ะมันเป็นปาน
บ่ค่ะ
ความจริงมันบ่เนี่ย
มันความจริง
เอ้า
แต่กี้ร้านเป็นร้านค้าเพราะว่า
เออเออ
เราสิกรอกที่ถุงเป็นถุงละ10 บาทนะเฮาก็สิมาขาย10 13 บาท12 บาทจังซี้นะ
อืม
เฮาก็เรียวๆพ่อใหญ่เจ้าก็โอ้ยจังแม่นเจ้าเนาะอันจกถ่านนี่ก็เช็ดออกในดังเป็นซ้อเป็นซ้ออยู่ก็บ่เช็ดออกซั่นเช็ดออกในดังเจ้าซั่น บัดนี้อันแม่เราก็เลยว่า ดังเราก็เลยสิ ดังเราจังเป็นจังซั่นดังเราจังเป็นปาน บ่แม่นถ่านติดดังเราดังเราเป็นปาน เพราะว่า แล้วบัดนี้ นางสมใจปีนั้นรถประถมตกเหวเด้ รถ
เออ
ประถมตกเหว สมใจนี่เป็นแดนเซอร์แม่นบ่ นางสิมีปานแดงอยู่จั่งซี้ปานแดงเครื่องหน้าเลย
อืม
แล้วบัดนี้แต่ว่านางก็ตกเหวอยู่ บัดนี้หมอมาฮอดหมอหมอคุม
ขอหัว
หมอทั้งจุ่มเอาสำลีจุบน้ำเช็ดจังได๋ก็บ่ออก
เสร็จบ่
มันผ่านแดงเนี่ยมันเป็นคือเลือดเด้
เราว่ามันเลียดแห้งติหมอก็เลย
โอ้ยเลือดจักสิแห้งติดโดนปานใดเนาะคือเช็ดยากโพดหมอก็เช็ดอยู่น่ะอันคุณหมอค่ะบ่แม่นค่ะ
เป็นปะ
เราเป็นปานแดง
ก็เป็นปาน คุณหมอค่ะบ่แม่นค่ะหนูเป็นปานค่ะเช็ดจังไดมันก็บ่ออกค่ะ
วิธีฐาน
โอ้ยเป็นนิทานก่อน
มีร้านกล่อง
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เป็นเรื่องจริง
ว่าค่ะ
คนหน่อยก็หัว
มีคนแบบนี้ได้ลูก
เอาดังเอาลองเพลงดังมืบจักบาทกันน่ะออกดัง
แต่ก่อนเนี่ยแม่
เอาสาวติ๋มยิ้มบ่หวานก็ได้เอา
โอ้ยสาแล้ว
หัวแต่เมื่อคืนบ่ทันเซาหัวอยู่
ข้อยก็เดี๋ยวเบิ่ง
งานเลี้ยงบางคน
เพิ่นก็สิว่าข้อยเป็นบ้าอีกแล้วเนาะ
มันสิว่าแม่ดังมือไหมแม่
บ่ให้แพงเฮ็ด
เฮ็ดบ่เป็น
บ่มันออกดังอยู่แล้วให้มันออกดัง มันต้องคือกว่าแม่อีหลี โอ้เจ้าเหนียวเห็นหน้าแม่เดี๋ยวเด้อ
อืม มันที่หัวหนู ร้องมึงนะสิ
โอ้เจ้าเหนียวเห็นหน้า
เออ
อย่าทำตาม่านไทย ท่านสนใจรับยิ้มจิ้มลายาเธอมึน และยิ้มมองหวานอย่าเว้าพื้น เดี๋ยวจิ้มเหมือนข้าลมเออเออเออ
<laughs>
เฮ็ดกันหน่อยเดี๋ยวมัน
มันเป็นแต่เฮ็ดคือกว่าแม่อยู่
เอ็นเห็นมันออกดังที่ไหนค่ะ มันจะของออกอยู่แล้วนะร้องมากันแบบนี้
โอ้เจ้านี่เอาเพดานจูหูดัง
ปากแคบๆไปเฮ็ดปากแคบๆ
เพดานจูดัง
คืนแล้วค่ะ
โอ้เจ้าเหนียวเห็นหน้า
เออ
โอ้ยตื่นมาก็มีแนวหัวแล้วพี่น้องเลย
น้ำออกดังนะ
เมื่อคืนก็หัว มาเบิ่งย้อนเบิ่งคลิปเจ้าของก็ยังอยากหัวอยู่
เปิดอะไรกับหัวแบบนั้นโอ้
หัวก็เปิดว่ามื้อเช้าก็หัวว่าซั่น
หัว
อีคลิปอยู่ในรถ
แม่แม่มเจ้าเฮ็ดเสียงออกดังยังบ่เป็นเด้
แรงกันนะ เฮ็ดเสียงออกดัง
อืม
บ่เว้ย
โอ๊ย
เสียงออกดัง เว้ย ร้องมึงให้อยากฟัง
โอ้ยได้ท่าไอเหลียวเห็นหน้าขามาเป็นแม่น เดี๋ยวบ่หมองเป็นแว่นนี่มันชัดเจนเนี่ยออกดัง
เป็นแม่นแม่น
โอ้ยได้ท่าไอเหลียวเห็นหน้าขามาเป็นแว่นเหลียวเห็นหน้าขามาเป็นแว่น
โอ้ย
โอ้ยแม่
เก็บตัวเด้เนาะ
มองเป็นแน่นเนี่ยมันบาดีเด้มันบาคือ
แฟนแฟนแม่แฟนแฟน
เอาแฟนๆเด้อ
เป็นแฟน
เออ
บอกคือตอนนั้นที่แม่เทศให้หนูนะให้หนูเบิ่งอยู่เต้นที่หนูหัวน่ะแม่ค่ะ
เพลงหยังก่อน
อันนี้แหละแม่ แล้วขอฟังเสียงหน่อย
อ่า
แล้วขอฟังเสียงแน่นๆยืนยันมาเป็นแพง
เอาแม่ทักหาหนูติ
ทักหาจังโท
แล้วก็โทรพร้อมแม่นบ่คะ
ว่ามันไปไส
ไปใส่บ่เห็นโดน
สิออกไปซื้อแนวกินย่านสวนทางกัน
พ่อใหญ่เราก็ว่ามันไปแตะโดนแล้วเด้บ่แม่นไปเจออิหยังอีกติพุ่นน่ะว่า
พ่อใหญ่ว่าไปมันเอามอไซค์ไปว่าซั่น เออ
เราย้านอุบัติเหตุเราย้านอิหยังจั่งซี้นะ
เอามอไซค์ไปมอไซค์อยู่นี่มันไปโดนตืบเลยเด้แล้วว่า
บ่แม่นเด้อค่ะ อันพอเห็นลูกขี่มอเตอร์ไซค์โดน เห็นลูกว่าขี่ก็เลยเป็นห่วง
<laughs> ยืนยันว่าแพนๆ
จริงหนูว่าสิมาตะโดนแล้วล่ะ
โอ้ยแต่ตลกกัน ตลกกันรัตนศิลป์เราเว้าดีเด้ อัน ยายเอ็นนั่นแหม
เออๆโอ๊ยเว้าคือจั่งไอ้วัดเว้าติ
แม่นเว้าคือจั่งอั่น
เว้า เว้าแบบดังมืบแม่นบ่
เลาเป็นอีหลี
เอาบ่
แม่นเลาเป็นอีหลีเลาเว้าถึงหัวยายเอ็น
เจ้าอยู่รัตนศิลป์บ่
ยายยายอิหยังก็ยายยุ่ม
อีหยังแม่
ยายยุ่ม
<laughs>
ข้อยก็เอามาหุ้ม อยู่รัตนศิลป์ยายเอ็นตลกดี
หยา
อย่านำบอกดังเจ้าของเด้อ ยืนยันว่าแพนๆ
ยืนยันว่าเป็นเพน
อืม
ยังเหนียวแน่นคือเก่า
<laughs> เอา
และขอเสียงกรีดเงาเงา
อืม
เอิ้นส่งหนาว
<laughs> พอแล้วพี่น้องขายขำตื่นมาก็ขายขำเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
มันสิออกเดินทางประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองบ่ายสองกว่าๆก็ได้
กว่า
ตอนนี้จักโมงค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ๆยังไม่เที่ยงเลย
ยังไม่เที่ยงหรอก11 โมงกว่า
แม่ทำไปจากหุ่นเลยบ่ ไปไปได้จ้าแต่ถ้าเป็น
โอเคจ้าพี่น้องไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอา
อยู่ร้านใด